สุดซึ้งเบียร์พร้อมพงษ์ปาดน้ำตาถูกเซอร์ไพรส์งานวันเกิด ซึ้งใจจริงๆเบียร์พร้อมพงษ์เจ้าของซิงเกิลใหม่ไร่อ้อยวิทยาถูกเหล่าเพื่อนๆพี่น้องศิลปินเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเก้า ปี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาในงานไลฟ์สดเปิดตัวซิงเกิลไร่อ้อยวิทยารวมถึงงานสตรีมมิ่งไลฟ์สดลำกลอนออนสตาร์พร้อมได้ช่อดอกไม้ธนบัตรและของขวัญจากแฟนคลับที่ส่งมอบมาเติมกำลังใจให้อีกมากมายทำเอาเบียร์พร้อมพงษ์กั้นความรู้สึกไว้ไม่ได้ต้องปาดน้ำตาที่ซึมออกมาด้วยความตื้นตันกับความรักที่ทุกคนมีให้เบียร์พร้อมพงษ์เผยว่าต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องศิลปินและทีมงานทุกคนและคนรอบข้างเบียร์รวมถึงแฟนคลับที่ส่งของมาให้ในวันเกิดปีนี้มากๆครับซาบซึ้งใจมากขอบอกเลยว่าชีวิตเบียร์ที่ผ่านมากว่าจะเป็นศิลปินเบียร์ไม่เคยได้จัดงานวันเกิดเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยได้เป่าเค้กเลยครับปีนี้เป็นปีที่สองที่ได้เป่าเค้กวันเกิดเคยเป่าก่อนหน้านี้สมัยเป็นศิลปินใหม่ๆหนึ่งครั้งแล้วก็มาปีนี้ได้เป่าหลายก้อนเลยประทับใจที่สุดและรู้สึกขอบคุณมากๆจากใจครับข้อความที่แฟนๆอวยพรเข้ามาทาง Facebook นั้นเบียร์บอกว่าเบียร์อ่านหมดทุกข้อความเลยนะครับซึ่งเบียร์เองก็ขออวยพรกลับไปให้พรอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พี่น้องทุกคนนะครับข่าวป้านีได้เห็นข่าวนี้ก็รู้สึกแฮปปี้มากๆที่หนุ่มเบียร์นั้นได้มีโอกาสแบบนี้แม้จะเป็นครั้งที่สองในชีวิตเพียงเท่านั้นแต่ครั้งนี้นั้นต้องเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความสุขมากมายจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่กันเลยทีเดียวครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันด้วยนะครับและข่าวป้านีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ